นี่ค่ะ ซื้อมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปแวะกิน กลางทางนะคะนี่เป็นกล่องเล็กๆเองนะคะ25 บาทเองอะไม่น่าเชื่อเลยอะ ทำไมมันถูกอย่างเงี้ย ทุกอย่าง25นะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อข้าวกล่อง พอดีจะเดินทางเดี๋ยวซื้อข้าวกล่องไปกินในรถดีกว่า ไปดูซิเขามีอะไรขายมั่งเป็นตลาดเช้านะคะ คนเยอะเยอะ โอ้โหคนซื้อเต็มเลยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อมันคือ หมูย่าง มันคือหมูย่าง แต่ข้าวกล่องน่าสนใจ ไปดูข้าวกล่องดีกว่า
เนี่ย
ไข่ก็มี
อันเนี้ยที่คุณใส่ถุงอยู่อ่ะ เอาไข่ด้วยอ่ะเนี่ย ของลูกชายเราอ่ะแล้วเอาไข่ด้วย
ไข่ก็มี เขาก็มี อุ้ยขนมก็น่ากินไข่ขยะ
35 ค่ะเมื่อกี้มี
กะเพราหมูกรอบ
ใส่ถุงแล้วเนาะ35ทอนถุง5
ไส้อั่วอีก3 อันค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
เนี่ย
อืม
ไส้อั่วอีก3 อัน
อันนี้ใช่ไหมคะ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะ
อืมอืม
ก็เป็น50ได้ค่ะ
มันจะกินนี่
ใช่อุ้ยใจเดียวกันเลย เอ๊ะหรือว่าข้าวมันไก่ดี
อืม
ข้าวมันไก่ก็น่ากินไอ้นี่ก็น่ากิน อุ้ยน้ำพริกก็มี
เออ
ลุยสวนก็มีน่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ
ขอบคุณมากนะคะอันนี้70จ้า
อันนี้ดูดิ น้ำพริก อะไรดีว่าอันนี้มันดองไหม
เออ
ดองเหรอ เอานี้ดีกว่า
10
นี่ดีกว่า ข้าวมันไก่
ขอบคุณมากนะคะ
แล้วก็ไอ้นี่
อันนี
ก็ไอ้นี่
้ 75จ้า
อันนี้ผัด อันนี้ก็น่ากินเอาไปฝากได้รัดมันจะเสียเปล่าไม่รู้ น่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ นี่แซนด์วิช ผัดหมี่ซั่ว
75ทอน25 บาทขอบคุณมากนะคะ อันไหนคะ
ตัดสินใจยาก
ได้
ขนมอ่ะ อ๋อเดี๋ยวไปดูผลไม้ดีกว่า เดี๋ยวดู ผลไม้ต่อดีกว่า อุ้ยมีถั่วด้วย ถั่วเดี๋ยวเอาถั่วดีกว่า เดี๋ยวเอาผลไม้ด้วย เดี๋ยวไปกินระหว่างทางนะกินในรถ เอาถั่วแล้วก็เอามัน นี่
เอาแคนตาลูปกับสับปะรด
เอาถั่วกับมันแล้วกัน ชีวิตชาวกรุงนะคะถ้าเป็นแบบนี้เนาะ จะไปกินระหว่างทางนะคะจอดรถกินกลางทางเลย ถุงเท่าไหร่คะเนี่ย
โอ้ย20
20
ครับผม
นี่ค่ะซื้อมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแวะกิน กลางทางนะคะ นี่เป็นกุยช่าย กุยช่าย อยากกินกุยช่ายนะคะ อันนี้ก็ ข้าวมันไก่นะคะข้าวมันไก่ เป็นกล่องเล็กๆเองนะคะ25 บาทเองอะไม่น่าเชื่อเลยอะ ทำไมมันถูกอย่างเงี้ย ทุกอย่าง25นะคะ แต่มันก็แบบว่ามันนิดหน่อยนะมันเหมาะสำหรับคุณพร <laughs> เพราะว่าเรากินอะไรไม่หมดนะคะเพราะว่าชาวบ้านเขากินอิ่มแต่เรามันเหลือเนาะเสียดายเนาะโอ้ยเหมาะมากเลยอ่ะ25 บาท นี่ค่ะ25 บาทเนาะ นี่นะคะ นี่ค่ะ มันเหมือนเด็กกินเนาะ เป็นชุดแบบนี้เลยนะคะนี่คือข้าวมันไก่ ชอบกินข้าวมันไก่นะคะ ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูนี่ชอบมาก นี่นะคะ แล้วก็มีน้ำแต่เราจะกินยังไงเรากินในรถ น้ำซุป แล้วก็มีช้อนให้เรียบร้อยนะคะเนี่ย พอดีเลยเดี๋ยวไปจอดกินที่ปั๊ม ชอบกิน กุยช่าย เดี๋ยวไปแวะกินข้างทาง เพราะเดี๋ยวต้องรีบเดินทางกลัวรถติด กลับบ้านสวนนะคะ